จ้า มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งกินนะจ้า ใส่สองพริกเด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อจ้า เยอะๆ บ่ จะกินบ่ เออ กินบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อค่ะ กินข้าวแลงเด้อ มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ นี่ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว สะตอเด้อค่ะ สะตอ มีแต่แนวเหม็นๆ เนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆ เหม็นแบบแซ่บๆ เนาะ มาข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ มีตำบักหุ่งอย่างเดียว เด้อค่ะ ผักขา หรือว่าชะอม เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ส้มผัก ส้มผักแบบอีสานหรือว่าผักดองนะคะ กินผู้เดียวคือเก่า หวานหวาน ต้มใหม่ๆ หวานหวาน มาเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บแซ่บ งามงาม แซ่บๆค่ะ หาช้อนบ่เห็น หาช้อนบ่เห็นใส่มีดเนาะ จักไปไส แซ่บๆค่ะ มาเด้อ ไผหิวค่ะ หามื้อกินยากค่ะ หาเวลากินยาก นี่เด้อค่ะ สงสัยบ่ได้ เอาใส่เนี่ยเนาะ ยาก เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ไผหิวก็มา แซ่บขนาด ผู้อื่นเขาไม่กินนะ มันกินแต่ผู้เดียวนี่แหละเนาะ เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วค่ะ เผ็ดแล้ว ตายแล้ว เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยสกลแหน่เด้อค่ะ ให้พี่ๆน้องๆโชคๆหมานๆเด้อค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ